อาหารจานด่วนสูตรบำรุงต้น เลี้ยงใบ อาจารย์สุวัฒน์ยิ้มกว้างให้หนูนารี และมานะที่กำลังตั้งใจฟังอยู่ที่ลานหลังบ้าน สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์มีอาหารจานด่วน เด็ดๆมาฝาก ต้นไม้ของเราก็เหมือนคนนี่แหละ ถ้าอยากให้ฟื้นตัวไวแข็งแรง ปึงปัง ต้องมีอาหารฉุกเฉินช่วย อาจารย์สุวัฒน์ชี้ไปที่กองปุ๋ยและวัตถุดิบต่างๆ ที่วางเรียงกัน สูตรนี้อาจารย์เรียกว่า สี่หนึ่งสาม เป็นสูตรเร่งแตกใบใหม่ ฟื้นฟูต้นที่โทรมๆให้กลับมาเขียวแน่นปลอดภัยหายห่วง เพราะพืชจะดูดซึมธาตุอาหารได้เร็วมาก อาจารย์สุวัฒน์เริ่มอธิบายทีละขั้นตอนอย่างละเอียด เราเริ่มจากน้ำ ยี่สิบ ลิตรก่อนนะครับ ส่วนพระเอกตัวแรกที่ขาดไม่ได้เลยคือ ปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ นี่แหละ เราจะใส่แค่ ห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะ เน้นแค่ให้เขาช่วยกระตุ้นการสร้างใบใหม่ เขียวเร็วปรี๊ด เหมือนกินโปรตีนเร่งด่วน มานะ ช่วยตักวัตถุดิบถัดไป อาจารย์สุวัฒน์บอกหนูนารี แต่ถ้าใส่ไนโตรเจนมาก ไปต้นอาจจะอวบจนล้มได้ถูกไหมครับ เราต้องหาตัวมาปรับสมดุล ตัวที่สอง คือ ศูนย์ห้าสองสามสี่ ใส่แค่ สิบสี่ กรัมพอ ตัวนี้แหละช่วยเสริมรากให้แข็งแรง ให้รากดูดอาหารเก่งขึ้น และช่วยให้ใบหนาแข็งแรง ไม่ให้ต้นอวบล้ม อาจารย์สุวัฒน์หยิบปุ๋ยตัวที่สามขึ้นมา ตัวที่สามคือ ปุ๋ย หนึ่งสามศูนย์สี่หก เราใส่ สามสิบหก กรัม ตัวนี้เหมือนกาแฟชั้นดี ช่วยเติมพลังงานให้ใบได้สังเคราะห์แสงเต็มที่ ทำให้ใบเขียวทึบ ควบคุมการใช้น้ำของพืชได้สมบูรณ์ ต้นไม้ก็จะเก็บแป้งไว้ใช้ได้เก่งขึ้น หนูนารียกไข่ไก่ขึ้นมาหนึ่งฟองอย่างระมัดระวัง ทีนี้ถึงตาของของวิเศษแล้ว ไข่ไก่หนึ่งฟองตีให้เข้ากันแล้วทะเลงไปเลยครับ หนูนารี ในไข่ไก่นี่มีกรดอะมิโนและโปรตีนเยอะมากนะ มันช่วยเร่งการสร้างเซลล์ใบใหม่ ทำให้ใบแตกเร็วทันใจ เป็นโปรตีนพรีเมียมของต้นไม้เลย มานะกำลังเตรียมของเหลวสีน้ำตาลอ่อน และสุดท้าย พลังของจุลินทรีย์ดีๆ เราใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วย สี่สิบ ซีซี เท่านั้น จุลินทรีย์ตัวนี้จะไปช่วยย่อยธาตุอาหารทั้งหมดที่เราใส่ลงไป ทำให้พืชดูดไปใช้ได้ทันที และยังช่วยลดความเครียดของต้นไม้ เวลาอากาศร้อนจัดๆได้ด้วยนะ อาจารย์สุวัฒน์กวนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เยี่ยมมาก นี่แหละ อาหารจานด่วนของเราใช้ตอนไหนดี จำไว้นะครับ หนึ่ง ช่วงฟื้นต้นหลังตัดแต่งกิ่ง สอง หลังโดน ฝนหนักๆ จนใบซีด สาม ช่วงเร่งใบให้พร้อมก่อนทำตาดอกและ สี่ บำรุงผักผลไม้ให้มีใบที่สมบูรณ์ตลอดเวลา มานะและนารีกำลังถือกระป๋องที่บรรจุน้ำสูตรผสม เห็นไหมครับ สูตรนี้ช่วยให้พืชแข็งแรงแตกใบใหม่ไวใบเขียวแน่น เพราะเขาสามารถดูดซึมธาตุอาหารสำคัญได้ รวดเร็วทันใจ เหมาะมากสำหรับฟื้นฟูต้นที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ อาจารย์สุวัฒน์โบกมือลา เอาไปลองใช้ดูนะครับ แล้วจะรู้ว่าพืชของเราจะแข็งแรง มีชีวิตชีวาแค่ไหน อย่าลืมนะว่าการทำสวนต้องใช้ทั้งความรู้และความรัก ขอให้ต้นไม้ของทุกคนสวยงามแข็งแรงนะครับ แล้วเจอกันใหม่